สวัสดีค่ะ ชื่อประกาศนะคะ
ชื่อแอมค่ะ
ชื่อยุ้ยค่ะ
คือสำหรับหนูก็เป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วค่ะ ก็ทำให้เราได้เปิดทัศนะให้กว้างขึ้น การที่มีพี่ๆมาอ่านหนังสือเสียงให้พวกเราฟังมีประโยชน์ค่ะมากๆ ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้พวกสื่อการเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะตามทันเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เปิดโลกทัศน์ก็ความรู้อย่างเช่นอย่างไหนที่เราไม่รู้การทำอาหารสูตรอาหารเข้าไปฟังก็เราสามารถประกอบอาหารทานเองได้
อ่านหนังสือเองไม่ได้ก็การฟังหนังสือเสียงเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตประจำวันนะคะเหมือนเรามีเวลาว่างเราได้ฟังตลอดก็คือทั้งหนังสือเสียงเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาตำราอาหารตำราโหราศาสตร์อันนี้คือเราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลย
แม้ว่าในปัจจุบันการเข้าถึงสื่อข้อมูลข่าวสารจากแพลตฟอร์มต่างๆ มีทางเลือกมากขึ้น แต่สำหรับคนตาบอดยังมีข้อจำกัดในการเข้าถึง มูลนิธิคนตาบอดไทยจึงจำเป็นต้องผลิตสื่อเพื่อคนตาบอดให้สามารถเข้าใช้งานได้สะดวก โดยเป็นการบริการแบบให้เปล่ามิได้จัดเก็บค่าบริการใดทั้งสิ้น มูลนิธิคนตาบอดไทย ขอเชิญชวนท่านร่วมเป็นดวงตาให้น้องๆตาบอด ด้วยการบริจาค 900 บาท จัดทำหนังสือเสียงได้1เล่ม มาร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เปิดคลังการศึกษาด้วยหนังสือเสียงเดซี่ ท่านสามารถร่วมสนับสนุนด้วยการโอนเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิคนตาบอดไทย เลขที่บัญชี 744 245 2088 สอบถามรายละเอียดได้ที่ มูลนิธิคนตาบอดไทย โทร 02 248 0555 Line Official @thaiblind หรือ Inbox Page มูลนิธิคนตาบอดไทย